เทสรถแทงน้ำ 6,000 ลิตรนะครับ ขึ้นเขา น้ำเต็มนะครับเราถึงเห็นน้ำล้นออกมาที่ด้านหลังฝาแท้งนะครับ ผ่านครับ รอบนี้ผมใส่สโลว์ขึ้นนะครับพี่ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะพี่ตรงดี เห็นไหมครับว่าไม่ต้องเร่งส่งนะพี่รถไต่ไปเลยนะครับ ก็จะมีน้ำ ล้นๆออกมานะครับเพราะว่าน้ำเต็มถังนะครับ เห็นไหมครับว่ารถใช้รอบเดินเบานะครับ ไต่ขึ้นเนินไปเลยนะครับน้ำเต็ม 6,000 ลิตรนะครับ น้ำ ไหลออกมาอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลองถอยหลังลงดูนะครับ พอถอยลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคาเนินแล้วก็ขับขึ้นนะครับ ออสขึ้นเลย